ซีเรียลงมติท่วมท้น ขับอิสราเอลออกจากที่ราบสูงโกลัน วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก มาติดตามสถานการณ์ล่าสุดในซีเรียกัน ที่นี่คุกรุ่นไม่แพ้ที่ปาเลสไตน์หรือเลบานอนเลย ล่าสุดการประชุมเจรจาแห่งชาติที่ซีเรียได้เสร็จสิ้นลง และมีการออกแถลงการณ์ครั้งสุดท้าย เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานี้เอง เรียกร้องให้อิสราเอลถอนตัวจากดินแดนซีเรียทั้งหมด ยืนยันความสามัคคีของดินแดนในประเทศ และปฏิเสธการแบ่งแยกใดๆ เน้นย้ำการจำกัดอาวุธ เฉพาะให้มีในออองค์กรหรือหน่วยงานอำนาจรัฐเท่านั้น ถือว่ากองกำลังติดอาวุธอย่างอื่นที่นอกเหนือจากรัฐ นอกสถาบันที่ทางการรับรอง ถือเป็นกลุ่มนอกกฎหมาย นี่เป็นฉันทามติร่วมนะคะ เพราะว่าการเปิดประชุมใหญ่ครั้งนี้เป็นลักษณะแบบประชุมทุกกลุ่มทุกหมู่ทุกเหล่าไม่ใช่เฉพาะฝั่งของรัฐบาลอย่างเดียว แต่สำคัญการปฏิบัตินี่แหละ เพราะว่าดูเหมือนว่าซีเรียจะไม่สงบสุขอย่างง่ายๆ ในแถลงการณ์นะคะ คนที่อ่านก็คือฮูดาอัลฮัตซีเขาเป็นสมาชิกคณะกรรมการของภาครัฐซีเรียใหม่ ซึ่งเป็นผู้เตรียมการ ผู้เข้าร่วมประชุมทั้งหมดประณามการรุกรานดินแดนซีเรียของอิสราเอล ปฏิเสธคำพูดของนายกรัฐมนตรีอิสราเอล เขาบอกว่าจะยึดที่ราบสูงโกลันที่ซีเรียอย่างถาวร เดิมก็ยึดไปแล้วนะคะ แต่ส่วนหนึ่งเป็นคล้ายๆ buffer zone ที่มีกองกำลังสหประชาชาติอยู่ตอนนี้ไม่มีละ อิสราเอลบุกมายึดหน้าตาเฉยและประกาศแล้วด้วยว่าจะยึดถาวร ที่ประชุมครั้งนี้ก็ประณาม และก็คัดค้านการยึดถาวรที่ราบสูงโกลันทั้งหมด เรียกร้องด้วยให้ชุมชนระหว่างประเทศกดดันให้อิสราเอลยุติการรุกรานและการละเมิดอธิปไตย นี่ก็เป็นการเคลื่อนไหวทางการเมือง ดูเหมือนมันจะหน่อมแนมหรืออะไรหรือไม่ ที่จริงก็สำคัญนะคะ เพราะในการต่อสู้ทางภูมิรัฐศาสตร์ ถ้าทางการเมืองระดับโลก ฉันทามติไม่แรงพอ ก็ยากที่อิสราเอลจะรับฟัง หรือสหรัฐก็เช่นกัน ดังนั้นก็ต้องตีฆ้องร้องป่าวก่อน ตอนนี้ชัดเจนว่าภายในประเทศมีฉันทามติร่วมกันต้องขับไล่อิสราเอล ไม่ว่ารัฐบาลซีเรียใหม่ชุดนี้จะเกรงใจอิสราเอลแค่ไหน แต่ทุกภาคส่วนในประเทศมีมติร่วมแบบนี้ อยู่เฉยคงไม่ได้ อีกแง่หนึ่งก็สามารถอ้างฉันทามติร่วมทั่วซีเรียนี้ไปกดดันอิสราเอลได้ เป็นข้ออ้างในการจัดกำลังปะทะได้อย่างชอบธรรม การประชุมจัดขึ้นที่พระราชวังประชาชน ที่จริงก็คือทำเนียบประชาชนนั่นเองนะคะ เป็น People Palace เขาใช้คำนี้ ในกรุงดามัสกัสเมื่อก่อนก็เป็นที่ใช้ประชุมใหญ่ในสมัยอาซาดเช่นกัน ประธานาธิบดีอามัดชาราฟ คนนี้ก็เป็นสายที่ต่อต้านอาซาดนั่นแหละค่ะ ได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดี ประธานาธิบดีอามัดชาราฟ ได้เข้าร่วมในการสัมมนาครั้งนี้ ประณามการรุกรานดินแดนซีเรียของอิสราเอล และเรียกร้องให้ถอนกำลังทันที ชัดเจนอย่างเป็นทางการนะคะ ว่าซีเรียไม่เอาด้วยที่จะให้อิสราเอลยึดแผ่นดินทางตอนใต้แบบถาวร ประชาชนชาวซีเรียเองที่สุไวดาและอาเลปโปนะคะ ทั้งๆที่สองเมืองนี้เคยเป็นศูนย์กลางการต่อต้านรัฐบาลอาซัด วันนี้ก็ดูเหมือนจะกลายเป็นศูนย์กลางการต่อต้านอิสราเอลไปแล้ว เพราะว่าอำนาจของกลุ่มที่เคยคุมตรงนี้อยู่ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากอิสราเอลและสหรัฐก็คือกลุ่ม เอส ดี เอฟ นะคะ ซึ่งทางฝั่งของรัฐบาลชุดนี้เดินหน้าขับไล่ปราบปราม เพราะว่าส่วนใหญ่นั้นคือเป็นชาวเคิร์ดที่ต่อต้านตุรกี เมื่อรัฐบาลชุดนี้ก่อกำเนิดและได้รับการสนับสนุนจากตุรกี มติในการพูดง่ายๆว่าไม่ให้อยู่ต่อก็ทำกันจริงจัง มีการสู้รบกันนะคะ ระหว่างรัฐบาลใหม่ของซีเรียกับกลุ่ม เอส ดี เอฟ ตอนนี้ดูเหมือนว่าแหล่งที่เคยเป็นอิทธิพลของ เอส ดี เอฟ นั้นจบแล้ว และก็สองเมืองนี้เป็นศูนย์กลางจัดชุมนุมใหญ่ต่อต้านอิสราเอล ประณามการแทรกแซงกิจการของเนทันยาฮู ยึดครองพื้นที่ของซีเรียทางตอนใต้อย่างผิดกฎหมาย ก็ชูธงค่ะว่าขับไล่ตะเพิดออกไป นี่คือทางด้านการเมืองระดับชาติในซีเรียเป็นฉันทามติชัดเจนนะคะ ทุกฝ่าย เนทันยาฮูท้าทายแล้วก็ยืนยันเมื่อวันอาทิตย์เอง บอกว่าซีเรียตอนใต้จะต้องปลอดทหารเป็นเขต buffer zone ของเขา แต่เขาจะมาคุมเอง แคทส์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของอิสราเอลยิ่งพูดออกมาชัดเจนใหญ่เลยว่า กองกำลังอิสราเอลจะไม่ถอนจากที่ราบสูงโกลันทุกแห่ง แม้แต่พื้นที่ที่ยึดใหม่ก็ไม่ถอน และจะประจำการในที่ราบสูงโกลันทั้งหมดอย่างถาวร ซึ่งรวมถึงภูเขาเตอร์มองซึ่งสูงที่สุดยุทธภูมิดีที่สุดด้วย ผู้ประท้วงที่เมืองอเลปโปและอีกเมืองหนึ่งนะคะ ศูนย์กลางการต่อต้านอิสราเอลตอนนี้ปฏิเสธโครงการแบ่งแยกดินแดนทั้งหมดของทุกฝ่าย และการยึดพื้นที่ของอิสราเอลอย่างไม่ถูกกฎหมายด้วย เมื่อวันอังคารนี้มีการเรียกร้องอย่างเป็นเอกภาพนะคะ ให้หน่วยงานท้องถิ่นและหน่วยงานระดับชาติของซีเรียทั้งหมด ลุกขึ้นต่อต้านแผนงานยึดครองของอิสราเอลอย่างเป็นรูปธรรม ความโกรธเกรี้ยวของประชาชนในพื้นที่ชายแดนซีเรีย อิสราเอลนั้นกำลังแผ่ขยายอย่างกว้างขวางค่ะ เพราะว่าอิสราเอลโจมตีไม่เลือกหน้า ใครลุกขึ้นต่อต้านก็ถูกจับ แต่ไม่มีรายงานว่าถูกสังหารนะคะ เพราะว่า ถ้ามีการสังหารเนี่ยเรื่องนี้สะเทือนรัฐบาลซีเรียมากว่าปล่อยให้เขาสังหารประชาชนได้ยังไง ซึ่งแสดงว่ามีการจับกุมจริงแต่ยังไม่มีการสังหาร แล้ววันนี้ชุมนุมประท้วงอีกในขณะที่ส่วนกลางประชุมร่วมระดับชาติ สรุปต่อต้านอิสราเอลแน่นอนทั้งในระดับองค์กรรัฐ ฉันทามติระดับชาติและในพื้นที่ มีการชุมนุมมีการประชุมนะคะ ที่จริงแล้วรัฐบาลซีเรียชุดใหม่ค่อนข้างเกรงใจ เกรงใจอิสราเอล แต่ไม่ค่อยเกรงใจสหรัฐนะคะ เพราะปราบ เอส ดี เอฟ นี่คือเป็นกองหนุน เป็นหน่วยงานสำคัญที่สหรัฐสนับสนุน ให้เป็นตัวแทนในพื้นที่นี้ดูแลบ่อน้ำมันเถื่อนของสหรัฐ เมื่อตุรกีไม่เกรงใจรัฐบาลชุดใหม่ก็ไม่เกรงใจ ลุยกันระเบิดเถิดเทิงนะคะ ไล่ติดชิ่งอยู่ที่ชายแดนทำให้อิรักเป็นห่วงสถานการณ์ แต่เห็นบอกว่ามีการเจรจาในระดับมหาอำนาจเรียบร้อย แล้วก็จะไม่ปล่อยให้มาคุกคามหรือล้ำแดน ชาวบ้านไม่พูดถึงเลย ประชาชนของซีเรียเนี่ยผ่านอะไรมามาก ไม่กลัวนะคะ ลุกขึ้นชุมนุมต่อต้านมากขึ้นเรื่อยๆ วันนี้สองเมืองและกำลังขยายไปเมืองอื่นๆด้วย นอกจากนี้ประเทศเพื่อนบ้านสองแห่ง ซึ่งมีรั้วติดขอบกับซีเรียนะคะ ก็คือจอร์แดน อิสราเอลด้านหนึ่ง จอร์แดนและอิรัก ออกมาประกาศสนับสนุนรัฐบาลซีเรียใหม่ เรียกร้องให้อิสราเอลถอนกำลังทหารทั้งหมดจากชายแดนซีเรีย เห็นไหมคะ ไม่ใช่ภายในประเทศเท่านั้น ประเทศอาหรับเพื่อนบ้านก็มีมติเช่นกัน นั่นก็คือทุกคนชี้หน้ามาที่อิสราเอลต้องถอน แต่อิสราเอลยืนหยัดว่ายังไงก็จะปักหลักอยู่ยาว ในทางการเมืองถือว่ารุกรานอธิปไตยนะคะ ก็จับตาการเคลื่อนไหวทางทหารต่อไป ไม่ปล่อยผ่านแน่นอน ประธานาธิบดีซีซีแห่งอียิปต์เรียกร้องให้อิสราเอลยุติการยึดครองดินแดนซีเรีย และประกาศคัดค้านการอพยพชาวปาเลสไตน์จากกาซาด้วย ตอกย้ำว่าเสรีภาพในภูมิภาคสำคัญ พร้อมทั้งสนับสนุนอิรักในจุดยืนที่คัดค้านอิสราเอลยึดครองซีเรียด้วย นั่นก็คือสองประเทศนี้ออกมาคัดค้านนะคะ ขณะเดียวกันอัลคอชาลีเขาเป็นผู้นำฝ่ายต่อต้านนะคะ ซึ่งใกล้ชิดกับฮิสบุลลอฮ์แห่งเลบานอน ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าคำสัญญาของนัสรุลลอฮ์เลขาธิการใหญ่ของฮิสบุลลอฮ์ที่ได้จากไป และมีพิธีรำลึกที่ยิ่งใหญ่ที่เลบานอนไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เขาให้คำมั่นว่าจะเดินตามคำสัญญาและเส้นทางของนัสรุลลอฮ์แห่งฮิสบุลลอฮ์แห่งเลบานอนแน่นอน จะต้องเอาชนะระบบการปกครองอิสราเอลและสิ่งนี้จะเป็นจริง พันธมิตรในอิรักพร้อมต่อสู้เคียงข้างปาเลสไตน์อย่างไม่เปลี่ยนแปลง ยืนยันเมื่อวันอาทิตย์ชาวอิรักถึง สองแสน คน เดินทางเข้าร่วมพิธีไว้อาลัยเลขาธิการฮิสบุลลอฮ์ที่เลบานอน และประกาศพร้อมเคียงบ่าเคียงไหล่นักรบต่อต้าน ที่ต่อสู้กับสหรัฐและอิสราเอลในภูมิภาคนี้อย่างถึงที่สุด เป็นฉันทามติครบถ้วนทั้งภาคองค์กรอำนาจรัฐ จะชอบไม่ชอบแต่ปฏิเสธกระแสมวลชนไม่ได้ ในภาคประชาชนชุมนุมประท้วงกำลังจะขยายจากสองเมืองไปสู่อีกหลายๆเมือง ณชายแดนประเทศเพื่อนบ้านก็ประกาศสนับสนุนต้องตะเพิดอิสราเอลนะคะ แนวรบซีเรียส่อแววนะคะ จะคุโชนมากขึ้นไปเรื่อยๆ อิสราเอลยังคงดื้อรั้น และประกาศความอหังการในการสนับสนุนของสหรัฐ สร้างความไม่พอใจแก่ประเทศเพื่อนบ้านมากขึ้นขึ้น เพราะประกาศชัดเจนว่าเขาจะสร้างมหานครอิสราเอล และจะยึดพื้นที่เพื่อนบ้านตามแต่ที่ต้องการ สหรัฐไม่คัดค้านพร้อมสนับสนุน สร้างความไม่พอใจต่อประเทศเพื่อนบ้านและประชาชนในเพื่อนบ้านอาหรับด้วย ปฏิกิริยาของประชาชนทั้งในอียิปต์จอร์แดนอิรักและเลบานอน นับวันปะทุความโกรธแค้นต่ออิสราเอลมากขึ้นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน สุมไฟก็ต้องเจอไฟค่ะ คลื่นแห่งการต่อต้านกำลังถาโถมใส่อิสราเอล เพราะว่าอหังการมาก และก็เกรี้ยวกราดมาก ไม่ไว้หน้าประเทศไหนๆ มองประเทศอื่นไม่มีความสำคัญ และไม่มีศักยภาพที่จะต่อต้านเขา เพราะจะได้สหรัฐและตะวันตก back up มันจะเป็นอย่างจริงอย่างนั้นแน่หรือ การเคลื่อนไหวของอิสราเอลถูกประณามจากสหประชาชาติ และชาติอาหรับรอบทิศเลย ไม่ใช่แค่ประเทศเพื่อนบ้านติดอิสราเอลนะคะ กว่าทรัมป์จะมาลุยช่วยเนทันยาฮูอย่างเต็มตัว นู่นยังติดลมสงครามยูเครนอยู่ว่าจะออกหัวหรือออกก้อย อิสราเอลอ่วมแน่ค่ะ จับตาการเจรจาแลกตัวประกันระยะสองสอล่มแน่นอน เพราะทั้งกลุ่มต่อต้านและอิสราเอลต่างไม่ยอมรับเส้นแดงคือการถอนทหาร อิสราเอลจะต้องถอนทหาร ฮามาสจะต้องวางอาวุธ ใครจะยอมทั้งสองฝ่ายต่างไม่ยอม ซอแววจะกลับมารบกันเดือดอีกไม่ช้านี้ และจะส่งผลต่อแนวรบอื่นๆ อีกห้าแห่งแน่นอน จากปาเลสไตน์สู่เลบานอน เยเมน อิรัก ซีเรีย อย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงค่ะ